สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Avenger อีกแล้วครับผม วันนี้เราจะมารีวิวการเปิดกล่องกันครับผม มาเข้า safe zone ก่อน มีคนรออยู่ safe zone ครับผม สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมาเปิดกล่องรีวิวการเปิดกล่องอ๋อเลือดลดนี่ครับคือกล่องนี่ครับ แล้วก็กล่องครับผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งครับ คือจะแป๊บหนึ่งครับผม เออกูกดผิด <laughs> มาพี่บอมมีกล่องไหมพี่บอมมีกล่องไหม Over ที เอช ครับผม ครับผม พี่บอมมีกล่องไหมเออมีเออมีกล่องเออเปิดกล่องเปิดกล่องเปิดกล่องกันครับอ่าเดี๋ยวแป๊บนึงครับเอากล่องแดงมาเปิดพิมพ์ผิดพิมพ์ผิดครับมามาพี่บอมพี่บอมมาหาผมกด trade กด trade เอากล่องออกสิครับเอากล่องออกสิครับแล้วก็ trade สิครับเอาไปช่วยนี่ครับการเปิดกล่องของเราก็จะมีนี่นี่นี่เดี๋ยวเซตสามร้อยแป๊บหนึ่งเซตเซตสามร้อย trade ช่วยช่วยเปิดช่วยเปิดอ้าวนี่นี่นี่ครับสมมุติเปิดแล้วถ้าเกิดได้อะไรก็วางเรียงกันเป็นแถวเป็นแถวนะโอเคไหมครับไอ้นี่เดี๋ยวค่อยค่อยเอานะไปยืนไปยืนดูไปยืนดูก่อนนะเอ่อทหาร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 โอมทหารโอมจะไปเก็บของอะครับมามาเรามาถ้าเกิดเปิดได้อะไรแล้วก็วางวางวางเลยนะพี่ครับมาเปิดเลยนี่ครับตู้เซฟเปิดมาอีกแล้ว นี่ หลุด โอ้โห ไอ้ชิบหายกูหลุด หลุดครับ ผมเผลอไปนิดหนึ่งวิ ก็ถ้าเกิดใครได้ดูก็ผม มามา เอสได้ชุดพราง นี่ครับ มันเริ่มมืดแล้วอะ เอาชุดทอชุดทอช่วยเปิดหน่อยชุดทอ นี่ครับผม นี่ครับ ของก็จะมีประมาณนี้ครับ รีวิวของ ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ครับครับแป๊บนึงครับ
โอ้แม่งเกมมายาวเลยเว้ยโอ้โห
นี่ครับ ก็ขอเก็บก่อน
อุ้ย เปิดได้แล้วไอ้สี แล้วก็ บังเกอร์
ผมก็ได้เหมือนกัน
โอ้โหดูดิ ยังไม่ได้เปิด ยังไม่ได้เปิดกล่องทองเลย อีกสักพักก็เปิดกล่องทองแล้ว รอกัน
กล่อง กล่องอะไรนะ มีกล่องทองด้วยเหรอ ผมเล่นผมไม่เคยรู้ว่ามีกล่องทอง โอ้ ลืมลืมลืม
เปิดกล่องทองเลยไหมล่ะพี่ได้เปิด
ครับครับ นี่ครับ พี่ผม พี่เราก็จะมาเปิดกล่องทองกันครับผม
ได้
ทหารของเราก็จะมาเปิดกล่องทองนี่ นี่ครับคือ นี่ครับ การเปิดกล่อง
ได้
เปิด เฮ้ย ชุดอะไรอะพี่ ชุดพราง
ต่อไป
ชุดพราง
เอ้ บังเกอร์
บังเกอร์อีกแล้วครับ
โอ้โหชุดไทย
ชุดพราง ชุดพราง
เปิดเผยเลย
เอ้ย เฟี้ยว เฟี้ยว
ครับได้ได้แล้ว เออ
เอ้ย เอาว่ะ
ได้หัวได้หัว
ได้หัว มาว้าว
เฮ้ย
นี่ครับ
เฮ้ย
นี่ครับ มันก็จะเป็น นี่ครับ การเปิดกล่องแดง กล่องทอง หรือว่ากล่องเหลืองนั่นเองนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ มีพวกปืนบังเกอร์ ตู้เซฟกันนะครับ มีปืน มีกระเป๋านะครับผม
น้องไม่ได้ได้ดาบ
ผมเก็บของนะ ใครอยากได้อันไหน ใครอยากได้อันไหน เอา เอา เอาได้นะ
ได้มีกีตาร์ครับผมกล่องสุดท้ายเอ๊ะได้เกาะครับเกาะฟ้า อ่า เก็บเลย
ใครอยาก ใครอยากเก็บอันไหนก็เก็บนะครับ
เก็บบังเกอร์ไว้ก่อน
ผมเก็บตู้ไว้ก่อน อยากได้อันไหนเก็บเลยครับผม นี่คือผมมาแจกของใน safe zone โอ้รัดอะ นี่ครับ ก็นี่ครับ เซิร์ฟเราก็จะมีประมาณนี้ เปิดกล่องครับ เปิดกล่องก็จะมีประมาณนี้ ช่วงนี้อากาศมันอบอ้าว เมียมึงคนเดียวเมียกูเป็นสิบเอามาตบกันเปล่าเปล่าเปล่าละเปล่าเปล่าเปล่าแล้วว่าเปล่าเปล่าเปล่า ผมเป็นบ้าแล้วครับ ผมเป็นบ้า
แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
อ่า ทุกคนครับ ยืนเรียงแถว ทหาร ยืนเรียงแถว ทหาร ทหารยืนเรียงแถว ทหารยืนเรียงแถว หันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ ไม่รู้ หันหน้ามาทางนี้ ทหาร ทหารเสื้อฟ้า เดี๋ยวกูกระโดดเตะเลย <laughs> ครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันนะครับผม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดไลค์กันด้วยนะครับผม ย่อย่อโชว์ ย่อโชว์
เด้าอ่ะเด้า
เอาเดา เดา เดา เดา
เด้าเด้า
บายบาย บายบาย บายบาย